สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีเมนูที่ทำยากมากเลย วันนี้จะทำเจียวไข่ค่ะ จะทำไข่ฟูๆ ก็เลย ทดลองดูนะคะ วันนี้ใช้ ไข่เป็ดสี่ฟอง แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ซอสปรุงรสหน่อยนึง แล้วก็ น้ำมะนาวหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนกาแฟนะคะ แล้วก็มาทอดในน้ำมันเยอะๆ ใช้ไฟปานกลางค่อนข้างแรงค่ะ รอให้น้ำมันร้อนเลย แล้วก็เทไข่ผ่านตะแกรงลงไปค่ะ ก็จะได้ฟูมากมายอย่างที่เห็นนั่นแหละ แต่จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยเหตุผลในการเจียวไข่เนี่ยเป็นเรื่องรองค่ะ แต่เรื่องจริงๆก็คือพยายามที่จะหาแสงในครัว คาดว่าจะเปลี่ยนมุมครัวเร็วๆนี้แหละค่ะ ฤดูการเปลี่ยนแสงก็หายไป ก็ต้องลงทุนกันนิดนึง เดี๋ยวคงจะต้องย้าย ทิศทางการทำครัวกันใหม่ละค่ะ ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยสิ แต่ทำไงได้ล่ะ แต่ละคลิปที่ทำออกมาเนี่ย มีการลงทุนเสมอค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในครัวหน้าแล้วก็คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ แล้วเจอกันค่ะ